ป้ายว่าอะไร
ว่าให้เด็กเปิดน้ำ
โอ้ให้
เขียนป้าย
ว่า
ให้เด็ก เปิดน้ำ
ไหนอะเปิดตรงไหนอะ
ป้าย
เขาห้ามเปิด เขาห้ามเปิดเขาบอกว่าห้ามทิ้งขยะน่ะ มึงดูดิเขาบอกห้ามทิ้งขยะ ไม่ได้เกี่ยวกับให้เด็กเปิดน้ำเลยมึงบ้าหรือที่ไหนเขาจะให้เด็กเปิดน้ำ เราไปเปิดดิเขามาเตะมึงอะ ไปให้เด็กเปิดน้ำอุ้ย
เปิด เขียนป้าย ให้เด็กเปิดน้ำ
ให้เด็กเปิดน้ำ
รู้
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าวอุ้ยกูไม่อยู่แล้วตำรวจจับแล้ว ตายแล้ว เอาวางไว้ตรงนั้นเลยวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยว วางไว้ เดี๋ยวตำรวจมา
ตำรวจจับ
ตำรวจเอาวางไว้ วางไว้ นั่นแหละวางไว้ ออกมาออกมาเดี๋ยวตำรวจจับ
ตำรวจจับแน่
ไอ้ซับโดนแน่โดนแน่
โดนน้องสาวก็ตัวตำรวจแจ้ง
แล้วใครดึงออกมาเนี่ย
ป๊า
ไงเห็นไหม เอาวางนี้ ที่บัววางให้ ป้าวางให้ อ่ะนี่วางนี้
เลือกไฟตำรวจจับรถแน่
จับไอ้ซับไอ้ซับโดนแน่ยังไงไอ้ซับก็โดน
น้องเปรมอ่ะ
เปรมไม่โดนหรอกไอ้ซับโดนคนเดียว
ไม่โดน
ไอ้ซับมันดื้อ
ไม่โดน
มันบอกมันจะสู้ตำรวจด้วยนะน้องเปรมเนาะใช่ป่ะมันบอกมันจะสู้ตำรวจใช่ป่ะ
โดนแน่ ป้าบอกแล้วโดนแน่
อ้าว
ป้าหมอ
ฮะป้าโบทำไมนะ โม้งไหนวะ
อ้าวเขาปิดประตูแล้ว
นั่นแหละไม่ต้องออกเลยนอนอยู่เนี้ยแหละ เห็นไหม อ่ะบอกปิดแล้ว เฮ้ยรถอะไรวะ